นี่มันเป็นใคร ทำไมมานอนกกกัน
ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ แต่แบบความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
คนไข้เป็นไงบ้าง คนไข้เอ่อหัวใจเต้นแรง
หน้าแดงทุกที
ใช่เธอหรือนี่
ที่เคยตลอดมา <laughs> อยากใส่หน้ากากแล้ว อยากใส่หน้ามึงมากกว่า เอาผัดกะเพราไม่มีไก่ย่างไม่มีส้มตำไม่มีแล้วมีอะไรอ่ะ
Yeah, you got that yum, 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 yum.
ผมสอบได้สิบคะแนนเต็ม
โอ้เก่งจริง ๆ เลยนะ ตัวแค่เนี้ย ตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
เป็นบ้าอะไรเสื้อดำแบบนี้เนี่ย ไปซักเสื้อเองให้ขาวเลยนะ กับแม่กับ ขาวหรือยัง ยังดำยังดำยังแมมโบยังดำครับยัง